โอเคครับผมนะอยู่กับผมอีกครั้งนะครับคิวนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Yugioh Master Duel Diary กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เจอ deck Exosister นะครับผมนะส่วนผมเป็น Runick Spright เหมือนเดิมเลยนะครับก็วันนี้บอกได้เลยว่า play นี้มีช็อตเล่นพลาดเยอะนิดนึงนะด้วยด้วย แบบว่า ค่อนข้างดึกนะครับในการอัดคลิปนี้นะ ก็ มาดูกันนะครับว่าฝั่งตรงข้าม ถืออะไรไว้บ้างนะผมจะโดนแหกบอร์ดขนาดไหนนะครับมาดูกันนะสำหรับวันนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเราไปลุยกันเลย นะไปครับ เปิดมานะครับผมผมก็เลือกที่จะใช้ Runick Falchion นะครับหรือว่า Field Runick นั่นเองนะครับพอเราปัก Field Runick แล้วนะครับฝั่งตรงข้าม chain สองเป็นการโยน Maxx C นะ ผมก็เลย chain สามนะครับในการ Special Summon Runick ออกจากออกมาจาก Extra Deck นะครับที่เป็น Level สองเนาะก็คือ Runick Hugin Runick Wings นะครับผม ก็สั่งใช้เอฟเฟกต์นะครับ ทิ้ง Spright Red นะครับ search field เนาะ อ่ะ หลังจากนั้นครับใช้ Slammer นะครับเพื่อที่ทำให้แบบว่า Active Field ในการจั่วนะครับ แล้วก็จั่วสองนะทีนี้ผมเห็นแล้วว่า Evenly Match นะครับ อ่านะครับแล้วก็เป็น Exosister ด้วยนะ แล้วไม่ให้เขาจั่วนะครับมือเขามีห้าใบเท่าเดิมนะมือเราก็เพิ่มมาหนึ่งใบครับ นะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะ ไม่เล่นนะครับการอะไรคือฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะไม่เล่นทั้งที่เราก็รู้ว่า deck เขานะครับเป็น Exosister นะ อันดับแรกเลยนะครับคือมอนเขายังไม่ค่อยมีแล้วก็คิดว่าอ่า turn นี้เราเขาไม่ตายอยู่แล้วนะเพราะว่า เราใช้เวท Runick ไปแล้วเรายังไม่ได้เข้า Battle Phase นะคือเรายังไม่ได้ skip Battle Phase อ่ะนะครับแล้วก็สองครับมือเขาเล่นไม่ได้นะในกรณีที่มือเขาเล่นไม่ได้แปลว่า มือเขาอาจจะถือ พวก Evenly Match นะครับ หรือไม่ก็ถืออ่า Dark Ruler No More ในการสวนบอร์ดกลับนะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะมี Hand Trap นิดหน่อยนะผมก็เลยมองว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะ ยังจั่วไม่เจอมอนเพราะว่าการที่จะเล่น อ่า Exosister อาจจะต้องใช้มอนนำเนาะใช้มาท่าป่ะใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะเขาอาจจะเขาอาจจะมีกับดักรอไว้นะ ประมาณนี้นะในความ guess ของผมนะครับ ผมก็เลือกที่จะเล่น Spright ลำตั้งบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ด้วยการที่แบบมีแนวคิดแบบนั้นนะผมก็เลยเลือกที่จะ ผมว่าผมน่าจะเล่นมาหาตัว negate เวทมาหรือว่าเอา Spright แครอทมาวางนะ นะครับ Spright เอลครับ ทุบ Spright เจ็ดนะครับแล้วก็ เอ็กซีครับ อ่าเรียก Gigantic Spright ออกมานะครับ เอฟเฟกต์ Gigantic Spright ครับ ถอด Overlay Special level สองนะ ครับผม starter ครับ เห็นไหม สเปรย์ Spright Carrot มานะครับ เซตหนึ่งใบแล้วผ่าน turn นะ โดยการกด Battle Phase นะครับ เพื่อให้ skip Battle ไปเนาะ จังหวะนี้ผมก็เลือกที่จะ Spright Carrot มานะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เลือกที่จะ ค้างไว้นะ ฝั่งตรงข้ามก็ผ่าน turn เลยนะครับ อ่า พอก็ turn ผมนะครับ ผมกดผิดนะ คือมันเริ่มมึนแล้วผมก็เลยกดผิดนะครับ แบบเออนะครับ เรียบร้อยครับ เอฟเฟกต์ Spright Gigantic เออไปเลยหนึ่งทีครับ ถอดฟรีด้วยนะ ผมก็เลยว่า โอเค และเออหนักกว่าเดิมโดยการลิงก์ ไอ พี มาสเคลาน่านะ เออจะจัดนะครับ จังหวะนี้ที่ผมไม่หันสองตัวนี้ตั้งตีนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันกันอยู่บนบอร์ดเยอะๆเนาะ นะครับ แล้วผมก็จับสองตัวนี้ไป Exceed แทนนะครับ แก้เขินโดยการ Exceed Number หกสิบห้า นะครับ Digin Buster นะครับ แก้เขินไปหนึ่ง step จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามใช้ Dark Ruler No More นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ใช้เลยนะ เพราะผมคิดว่าเขาอะน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรดี น่าจะมี น่าจะมี Evenly Match อยู่แล้วนะ ผมก็เลยคิดว่างั้น Move Deck ไปก่อนละกันนะ แล้วก็โยน Maxi ด้วยครับ ทำไม อ๋อ แล้วก็ที่เหตุผลที่ผมใช้ Runick Destruction นะครับ ตอนที่ ฝั่งตรงข้ามใช้ Dark Ruler No More นะครับ เพราะว่า Dark Ruler No More เนี่ยบอกว่าถ้า ใช้เวทแล้วอะครับ monster ในบนบอร์ดผมอะห้าม chain ต่อการ์ดแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ Runick Destruction นะครับ ทำลาย Dark Ruler No More นะ เพื่อที่จะให้ Spright Carrot อะครับ มัน chain ได้เนาะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่ทำอะไรใช่ไหมครับ ผมก็เลย chain ด้วย Maxi บนมือนะ จังหวะนี้นะครับ ถ้าเขามีอุราระผมจะ negate ได้ ถ้าเขามี เวท Cross Out Designator ผมก็ negate ได้ครับ นะครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้คือ ผมไม่ควรที่จะสังเวย อ่า Digin Buster นะครับ ผมควรสังเวย Spright Red มากกว่านะ เพราะว่าใน deck ผมผมใส่ Spright Red หนึ่งใบ ใส่ Spright Carrot หนึ่งใบ แต่ในกรณีที่ ใส่ Spright Red คือแบบว่ากลัวจะมีมอนฝั่งตรงข้ามโดดมาหรือเปล่าเลยแบบ อาจจะไม่ จังหวะที่ผมทำตอนนั้นนั้นที่ผมคิดตอนนั้นคือ เออกลัวค่อนข้างค่อนข้างกลัวที่จะมี มีมอนเอฟเฟกต์ monster chain ต่อมาในจังหวะนี้นะครับ อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นเนาะ พอผมมานั่งคิดดูแล้วว่าสังเวย Spright Red ทิ้งดีกว่าครับ เพราะเดี๋ยวเราจะโดน Evenly Match อยู่แล้วเนาะ นะครับผมก็โดน Evenly Match ไปนะ ผมก็เลือกที่จะเหลือ field ไว้ครับ ก็ Special Summon Runick นะครับ ตอน End Phase นะ แล้วผมก็จะทิ้ง field search field นะครับ เป็นการบอก chain ไว้ไม่ให้เสีย เอ่อ ไม่ให้เสียทรัพยากรในการจั่วหาเพิ่มเนาะ แล้วก็ใช้เลยนะครับ สลัมเมอร์ ก็สปับสไปแบบสไปสตาร์เตอร์เหมือนเดิมนะ search Spright Jet ครับ น่าจะเหลือแค่ Spright Jet แล้วนะ อ่า แล้วทำ Gigantic Spright ครับ จริงๆทำมาตั้ง ตั้งกันนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กดเข้า battle เพราะว่าใช้เวทไปนะครับ เข้า battle turn นี้ไม่ได้เนาะ นะครับผมก็เลือกสไปเอลเหมือนเดิมนะ ให้เขาจั่วนะครับ แล้วก็ move move deck นะครับ deck เขาเหลือสิบเจ็ดใบแล้ว แล้วก็ยัดสองจั่วสองครับ จั่วอูราระนะครับ กด ไปเข้า battle นะครับ ก็โดน skip เนาะ เห็นไหมครับ ถ้าจังหวะนี้นะ ผมที่สั่งเวยสไปเรสไปนะครับ บอร์ดมันจะแข็งกว่า บอร์ดมันจะแข็งกว่านี้นะ ในตอนนี้ถ้าเราได้ชุบสไปเรสนะครับ ซึ่งสไปเรสผมใส่ไปเดียวนะครับ แล้วโดนรีมูฟไปแล้วเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็ใช้เอฟเฟกต์ Exosister มาท่านะครับ คืออูราราถ้าฝั่งตรงข้ามมือไม่เน่านะครับ โยนตัวนี้น่าจะ น่าจะ ถ้า น่าจะเจ็บที่สุดแล้วเนาะ เท่าที่ผมเคยดูดูมานะครับ แต่ผมโดนชี้นิ้วนะครับ ผมก็เลยที่จะชุบนะครับ แล้วก็ยิงชี้นิ้วทิ้งไปนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่ามาท่ามันสเปรย์เพื่อนใช่ไหมครับ ผมก็พยายามที่จะ ที่จะยิง ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนมันสเปรย์ออกมาได้นะ แล้วก็จั่วหาของเพิ่มครับ ผมเลือกที่จะจั่วเพิ่มครับ อ่า เขาเรียก มิไคซิส มิไคลิสมานะครับ ผมก็ ยิงเลยนะครับ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะยิงนะครับ เพื่อ force ให้เขาใช้เอฟเฟกต์ออกมานะครับ แล้วเราจะ chain ด้วย freezing curse นะ เพื่อเป็นการ negate เอฟเฟกต์ของ monster ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะใบนี้สามารถ move ใครก็ได้นะครับ ตอนไหนก็ได้นะ เพราะมือเขาค่อนข้างที่จะเน่านะครับ เราโดนจังหวะนี้ไปผมว่าเขาน่าจะเจ็บอยู่นะ แล้ว deck เขาเหลือแค่แปดใบครับตอนนี้ อ่า deck เขาเหลือห้าใบแล้วนะ อ่า เก็บสามจั่วสามครับ ผมก็เลือกที่จะ search ขึ้นมาเลยนะครับ search Golden Droplet เนาะให้เขาเหลือห้าใบนะครับ แล้วคือถ้าผมใช้ Golden Droplet นะครับเขาก็จะหมดพอดีนะครับ เมื่อกี้นะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะวันนี้เป็นแบบตึงๆเพราะว่ากดผิด จริงๆถ้าไม่กดผิดจะขาดกว่านี้นะครับ แต่วันนี้ก็ทำให้ดูแล้วว่าโดนทั้ง Evenly Match นะครับโดนทั้ง Dark Ruler No More ก็ ค่อนข้างที่จะเจ็บไม่มากนะอ่า ก็เจ็บแหละนะครับแต่ว่าเราได้เล่นก่อนมันก็เลยแบบว่าเราเตรียมของที่จะโดนมาแล้วนะ นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะเจอกัน เก้าโมงทุกวันนะครับตอนเช้านะส่วนวันอื่นจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันได้นะครับผมส่วนวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ